สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับการสุ่มเกลือในโลกของความเป็นจริงนะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะก็ประมาณเกือบเดือนนั่นแหละคลิปที่แล้วก็เป็นแคมปัสนะครับที่เรามาเปิดกันวันนี้เราก็จะมีขนม ODENYA นั่นเองครับแล้วก็จะมีแคมปัสแถมเข้ามานะเพราะว่า ผมซื้อจากเซเว่นอ่ะมันมีเหลือถุงเดียวนะครับก็เลยเอาแคมปัสมาด้วยซึ่งแคมปัสอันนี้เป็นซองละ10 บาทนั่นเองนะครับซึ่งทางซองแคมปัสมันก็จะมี2ใบนั่นเองนะแต่ซองละ10 บาทผมไม่แน่ใจว่าขนาดปริมาณมันเท่ากันหรือเปล่านะครับจำไม่ได้นะ ว่าซองละ5 บาทมันต่างกันยังไงนี่มี2ใบ นะครับ ก็รวมทั้งหมด4ใบแล้วก็ ODENYA อีก2ครับเพราะว่า ODENYA มันจะมีซองใสๆนะข้างหลังถ้าใครที่เพิ่งเคยเปิด ODENYA เป็นครั้งแรกนะครับมันก็จะมี2ใบนะแล้วตอนนี้ก็เหมือนทางแบรนด์เปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนทำให้มันแบบ secret มันการสุ่มมันจะไม่เหมือนแคมปัสนะครับคือแคมปัสมันจะมีซองที่ปิดผนึกแบบเนี้ยมันจะเป็นสีแบบสีด้านมันจะเป็นแบบสีทึบนะครับแต่ว่า ODENYA จะเป็นสีใสนะแล้วก็จะเปิดตัว การ์ดใบแรกก็จะเห็นเลยนะว่าได้การ์ดอะไรนะแต่ว่าใบที่2มันก็จะซ่อนอยู่ข้างหลังนะครับ ก็พอลุ้นได้อยู่นะครับแต่วันนี้เราจะมาเปิดแคมปัสก่อนละกันนะ ก็เป็นดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะถ้าใครที่ ยังไม่เคยดูหรือว่าเพิ่งเข้ามาดูนะก็ นี่ครับเป็นการเปิดหลายครั้งละเกลือไม่ได้สีทองทันทีแต่ก็จะมีคนคอมเมนต์นะครับว่าเก็บครบหมดแล้วแล้วก็ได้การ์ดพวกการ์ด rare มั้งมันจะมีการ์ดพิเศษอยู่นะครับสำหรับแคมปัสนะ โอเคนะไม่รู้จะเอาไหนก่อนดีซึ่งใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองกดไปตรงตัว i ตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้จะเป็นคลิปเดิมนะครับคลิปก่อนนั่นเองนะ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะก่อนแล้วกันนะ เนี่ยก็จะติดแบบสองแผ่นมาอย่างนี้เลยนะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับเป็นการลดปริมาณในการซื้อไอ้แคมปัสนี้เยอะเกินนะ <laughs> แต่ก็ใช้จำนวนตังค์เท่าเดิมนะครับ โอเคครับก็มี4ใบนั่นเอง อาจจะติดติดหนึบๆหน่อยนะเพราะว่ามันติดกับไอ้พลาสติกเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดอันแรกกันเลยดีกว่านะครับเอาอันนี้แล้วกัน ไม่รู้มาจากซองไหนเหมือนกันนะครับไป ก็หวังว่าคงจะได้การ์ดทองมั้งนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเปิดต่อไปนะซึ่งถ้าใครมาดูคลิปนี้ตอนประมาณจะปีใหม่นะครับก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้มันจะหมดไปเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะครับสำหรับแคมปัสนั่นเองนะ ก็ลองไปรีบหารีบสะสมกันได้นะ เพราะเดี๋ยวมันไม่มีทำขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะ แกะยากกันนะเนี่ย มันแกะยากนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ นี่ จะเป็นการ์ดแบบนี้เลยนะนี่ครับ เป็นการ์ดกระดาษนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อนะโอเคไปแต่ว่าก็มีรอยแบบยับๆอยู่นะตรงนี้อาจจะเป็นการ์ด secret หรือเปล่าเนี่ยยับๆไปครับ โอ้ยเนซุโกะโอ้โหน่ารักเลยนี่ครับเป็นการ์ดเนซุโกะครับเป็น number ที่64นะนี่ครับเป็นตอนที่เนซุโกะแบบเขาเรียกอะไรโดนแสงอาทิตย์ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูอนิเมะนะนี่น่าจะไม่ได้ spoil นะมั้งเพราะว่ามันจบไปนานแล้วนะ นี่ครับ นี่น่ารักนะ เนซุโกะจวง ก็จะเป็นการ์ดเขาเรียกว่าอะไร เป็นการ์ด scene นะเป็น scene ในอนิเมะนั่นเองนะ แยกไปต่อไป ชุมับ อันนี้ก็ไม่มีรอยเลยนะแบบเรียบๆมาเลยเรียบปะเนี่ยเรียบจริงนะ เคลียร์ไป อุ้ยเป็นเสาหลักนะครับเป็นเทนเกนนะเป็น number ที่9นะครับอุ้ยเสาหลักก็มานะเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวละครนะมันก็จะเป็นแบบ texture เรียบๆนะครับแล้วก็นูนๆขึ้นมานะครับ มันก็จะต่างจากการ์ดฉากนะครับประมาณนั้นนะ เท่อยู่นะเนี่ยโอเคการ์ดใบต่อไปใบที่3มันจะมีเสียงรบกวนเข้าไปในไมค์ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอเคไป โอ้เป็นการ์ดซีนะเป็นการ์ด number ที่32นั่นเองนะเป็นอสูรข้างขึ้นนะแต่จำไม่ได้ว่าลำดับที่เท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นตัวที่เหมือนจะเก่งนะแต่ก็ไม่เก่งเท่าไหร่ <laughs> เป็นเก่งเป็นบางตัวนะเพราะแยกล่างนั่นเองนะไม่รู้ว่าได้หรือยังนะตัวนี้จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวใบสุดท้ายของแคมปัสแล้ว ที่จับดูเรียบๆนะมัน texture เรียบเลยน่าจะเป็นการ์ดซีนมั้งโอเคไป อุ้ยเป็นการ์ด number ที่4นะครับเป็นอิโนสุเกะนั่นเองนะครับหัวหมูของเรานั่นเองว้าวกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะขออภัยด้วยเนี่ยเป็นการ์ดตัวละครนั่นเองนะผมก็หายนะตัวละครแต่อยากได้การ์ดสีทองมากกว่านะแต่ก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่า การ์ดซ้ำมันเหมือนจะน้อยนะเนี่ย ก็มาดีอยู่ เจ๋งอยู่นะเนี่ย ว้าว ครับเราก็จบมันไปสำหรับแคมปัสนะต่อไปเราก็มาถึง item หลักของเราซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนผมไม่เคยเปิด ODENYA มาก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็น ODENYA ซองแรกนะครับที่เคยเปิดนั่นเองนะเพราะว่ามันเป็นขนมเมื่อนานมาแล้วนะผมก็เหมือนจะเกิดทันนะแต่ซื้อไม่ทันแน่นอนอ่ะเพราะว่าราคาเมื่อก่อนมันก็แพงอยู่นะสำหรับวันนี้ก็ประมาณ20 บาทนะถ้าจะไม่ผิดนะจะได้การ์ด2ใบนะครับ เป็นขนมรส ข้าวโพดอบกรอบนะครับ รสอะไรอะ ซีฟู้ดนะครับนี่ โอเคผมอยากจะหั่นให้ดูนะแต่ว่ามันจะเปิดเจอเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอแกะข้างหลังก่อนแล้วกันนะโอเคครับตอนนี้ผมก็แกะเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นการครบรอบ30 ปีนะครับสำหรับ ตัวน่าจะเป็นตัวของ ODENYA นะครับก็30 ปีแล้วโอเคไม่มาเปิดมาก็อันนี้น่าจะเป็น special นะไม่รู้ว่าอันนี้คือข้างหน้านะครับสำหรับซองการ์ดนะก็เป็นการ์ด special edition นะครับมี2ใบนะนี่ ก็ แกะเลยแล้วกันเนาะ มันเสียเวลานะครับ แต่ซองมันดีนะ มันคือหนามากเลยนะครับซองนะ โอเค ก็คือเหมือนมันการันตีว่าจะได้แบบเป็น special นะครับ การ์ด special ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ เนี่ยเป็น เขาเรียกอะไร ODENYA card collection นะครับ เป็น number ที่ 27 นะ เป็นดราก้อนบอลการ์ด part ที่ 30 นะครับ by ODENYA นะครับ นี่ก็จะเป็นบ้าน เกาะเต่าใช่ไหมจำชื่อเกาะไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเป็นบ้านของผู้เฒ่าเต่านะครับ แล้วก็จะมีโงกุลแล้วก็เพื่อนก็เป็นกุลิลินนั่นเองนะ ก็จะเป็นภาพตอนเด็กนะครับ เหมือนจะอันนี้จะเป็นชุดแบบภาคแรกนะครับ เป็นดราก้อนบอลปกตินะครับเนี่ยจะไม่ใช่ดราก้อนบอล Z หรือดราก้อนบอล GT นะ ซึ่งใครที่เคยดูดราก้อนบอลก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ ผมดูจบแค่GT นั่นเองนะ จากนั้นก็ไม่ได้ดูเลยซูเปอร์อะไรก็ไม่ได้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้การวิ่งวับวิ่งวับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่อยู่ข้างหลังนะครับ ที่ติดกับซองที่ผมไม่ได้เปิดให้ดูนะ ดูหลังการ์ดก่อนแล้วกัน การ์ด special นี่ครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นดราก้อนบอล ทั้งหมด 7 ลูกนะครับ แล้วก็จะมีเทพเจ้ามังกรนั่นเองนะ นี่ครับ ประมาณนี้ ก็ไม่ได้แย่นะ การ์ดก็หนาพอสมควรนะ มาเทียบกับการ์ดไอ้ดาบพิฆาตอสูรไหม เหมือนจะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับสำหรับ การ์ดนะ แต่ว่าขนาดความกว้างอะเท่ากันนะ แต่ความยาวไม่เท่ากันนะ โอเค อาจจะแสบตาแสงผัดขออภัยด้วยนะครับ โอเคไป มาดูการ์ดนี้กันไม่รู้ว่ามันจะเป็นการ์ดแบบ special หรือ normal นะ ถ้าอันนี้เป็น normal นะ ไออันที่เราเห็นนะคือ special นะครับ เนี่ย อันนั้นคือ special นะ ลองดู อ๋อ เป็นการ์ดธรรมดามั้งเนี่ย ก็เป็น number ที่ 50 นะครับ จะเป็น โกคูปะทะไอเถาไปไปนะ ตัวนี้น่าจะเป็นปรมาจารย์หยุดนะครับ น่าจะเป็นตัวโกงนั่นเอง แสดงว่าถ้าเราไปซื้อการ์ดโอเดนย่านะ ซองโอเดนย่าคือไอการ์ดข้างเนี้ย มันจะอยู่ข้างหน้านะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะ ก็แสดงว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ซ้ำนะครับไอยกเว้นใบข้างหลังนะ ใบข้างหลังไม่นับนะ ก็คือเราจะได้การ์ด Special Edition ก็คือเลือกได้เลยนะ ก็เจ๋งอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่มีความสนุกเท่าไหร่นะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่อยากลงทุนเยอะ แล้วก็ได้การ์ดครบคอลเลกชันไวๆก็ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาเปิดสุ่มกับเกลือนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะคิดถึงสำหรับรายการในตอนนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาสุ่มนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ ใครมีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ หรือใครอยากขิงอยากจะ โชว์อะไรก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับส่วนเพจการติดตามเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะเพื่อจะได้แบบแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะสามารถเข้าไปไม่รู้ว่าผมตั้งโพสต์ไว้ได้หรือเปล่านะแบบสร้างกลุ่มมันต้องสร้างกลุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ลองไปคอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์ของเพจก็ได้นะครับ แบบถ่ายรูปส่งมาให้ดูได้นะครับขิงกันประมาณนี้โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปหน้าคงจะไม่เกลือนะแต่คลิปนี้ก็คงไม่เกลือเท่าไหร่มั้งก็มาแนะนำนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันครับบ๊ายบายเจอกัน